ายจูริโอกดเคาะมา kill นี้เป็นของจูริโอดิมาที่ไปได้เดทเทเกมมิ่งแฟตครับผม
นี่ไง แม่
เอาเลยครับนูรินสวนกลับมาเหมือนกันให้กับแชง
ครับ
เคาะอยู่แต่ SKS มันดีดจัดเอิร์ธซ่าไปได้ลีออนคิวครับ
รออยู่แล้ว เอาไปจูริโอครับผมแวมไพร์ได้คิวนี้มาครับผมขยับแล้วเหมือนจะแซงด้วยนะ แซงทีมอะไรเอ่ย
วอลลี่ไทย
วาลีไทยฮะ
วลีไทย ใช่ครับ
และทีไฟกับแวมไพร์ตะกี้เปิดโรเตตไปก่อนเหลือคนเดียวนะครับผมมีใครเคาะสวนมาไหมธนาดลคนสุดท้ายโอปอนปิด LG ไปแล้วไหลมาเทมายังไงเพอร์มุดมาตามแล้วธนดลวัดหลังเข้ามายังไม่น็อกขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
เห็น ยังเชิง
เฮ้ย
อุยธนวัฒน์กลางวงเฉยครับตรงนี้ตะกี้ปิดโรเตตไปก่อนและไหลเป็นเพอร์พมูดปิดทีไฟจบอันดับที่6ไป
โอ้ขยับเข้ามาแล้วได้คิวด้วยครับจังหวะนี้เพอร์มูเสียบอลโบสไปฮะแต่มีรถอยู่นะผมเห็นมีรถอยู่ทางด้านหลัง
เอาละ ครับ เอจี
มีครับ
ครับ
อยู่ที่ว่าการเข้าทำจะเป็นยังไง
ใช่ อ่ะ เล่น timing รถเหรอเอ้ย timing เดียวกับบูโซนเหรอ
เห็นธนวัฒน์แล้วฮะ
นี่ไงขยับรถมาแล้วฮะ
แล้วคือมีโอกาส
กลาง emergency
โดน
กลางทำไมอะตรงนี้
ฮะ เอางั้นเลยเหรอ
กลางให้เขาสอยนะ
อ๋อขึ้นไปบินรอเปล่ารอให้คนอื่นเคลียร์กันไปก่อนแล้วลงมา
เออ
ไปแล้วฮะเห็นตำแหน่งว่าอยู่คนเดียวผมส่งเพื่อนเข้ามาช้าแล้วกดไปโอ้
โอ้โหคม
นี่ไง
นายจูริโอไปก่อนครับผมแต่ว่าหมุนติดโอ้โหเข้ามาอีกส้อง
เฮ ย
ยังไงฮะ
เอาครับ
โอ้แต่ว่าฟุกี้อยู่อีกฝั่งหนึ่งคอสเก็บไม่ได้แต่จูริโอน่าจะไม่รอดนะครับ
ครับ เก็บออกจากเกมหมดเลยครับ
เรียบร้อยครับ
ไม่น่าจะดึงจูริโอได้นะฮะ
ครับผม
เรียบร้อยครับ
ต้องยอมปล่อยแล้วครับ
เป็นธนวัฒน์นะครับผมนี่ฮะเสียไปหนึ่ง
แต่เป็นเจเยอร์ปิดฟุกี้ไปแล้วโอปอนจะให้คิวไหมคุณว่าผมว่าไม่ให้นะ
ปล่อยให้เลย
ผมว่า
ผมว่าน่าจะลองก่อน
ลองก่อนเฮ้ย
เฮ้ยอย่างนี้อุ้ยแต่แวมไพร์ฮะอยากได้คิวฮะอุ้ย อยากได้คิวแบบนี้อู้หือ
เฮ้ยแล้ว
ไปดี
ยอม
พอไว้ได้แล้วไปแล้วจุ
กว่าไปดีกว่าไปดีกว่า
เรียบร้อย
เรียบร้อย
แวมไพ
แวมไ
แวมไพร์อี
ร์อี
พร์
สปอร์ต
สปอร์ต
ของจริงครับผมตรงนี้ฮะการตัดสินใจเข้ามาเล่นในพื้นที่สุดท้ายแล้วก็รอเล่นกับ timing ของเพโซน
ครับผม
นะครับผมใน phase ที่7นะฮะ
ไก่นี้น่าจะช่วยได้เยอะนะจากโซนตกชั้น